มาต่อกันในคลิปที่สี่นะครับสำหรับในช่วงที่สามของสนาม Chaopraya 400BRM นะฮะ โดยในช่วงที่สามนี้เราก็จะเริ่มต้นที่จุด checkpoint ที่สองนะครับที่ขุมทรัพย์ความรู้จังหวัดอ่างทองนะฮะที่เราเพิ่งไปพักกันมาเมื่อกี้นี้ จุดหมายจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่จุด checkpoint ที่สามที่อยู่ที่ศาลากลางจังหวัดชัยนาท แต่ว่าในระหว่างทางสองจุดเนี้ยมันจะมีระยะทางอยู่ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับมันก็จะมีจุดพักอีกจุดหนึ่งเขาเรียกว่าจุด Secret Checkpoint ตัวเนี้ยมันจะแอบอยู่ณจุดจุดหนึ่งอยู่ข้างๆแม่น้ำน้อยนะครับเขาไม่ได้บอกว่าอยู่ตรงไหนณจุดเนี้ยจะมี มื้อกลางวันให้ทานกันน่าจะเป็นราดหน้านะถ้าผมจำไม่ผิด ผมทานไปสองชามเลยล่ะ <laughs> หิวมาก อันนี้ผมทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่กล้องเรียบร้อยแล้วนะฮะรอบนี้ก็ เป็นภาพถ่ายนิ่งๆหน้ารถเหมือนเดิมนะครับ ออกจากจุด checkpoint ที่สองมาเลี้ยวซ้ายไปนิดเดียวแป๊บเดียวนั่นเองอ้าวเจอกลุ่มนำที่ออกไปสักพักใหญ่ๆเมื่อกี้นี้ เข้าใจว่าน่าจะขับหลงทางกันแล้วก็มีการรอกันเป็นกลุ่มๆนะฮะ เห็นอย่างนี้อย่าไปปั่นตามเขาเลยนะครับ โหดมากปั่นกันเร็วมากเดี๋ยวสามสิบเดี๋ยวสิบ สามสิบนี่คือการพัก แล้วก็ไปนู่นเลยความเร็วมาตรฐานเขาสี่สิบมั้งฮะ แต่โชคดีสำหรับผมนะ ช่วงนี้ถนนไม่ค่อยดีไงฮะเขาก็เลยปั่นกันเร็วไม่ได้ โหมือระบมมากเลย โชคดีนะฮะเอาไตบางเลยดูนะฮะขนาดเอามือมาวางพัดผ้าไว้แถวๆนั้นเนี่ยมันยังสั่นขนาดนี้เลย <laughs> ถ้าเอามือแบบจับแฮนด์อย่างเดียวตลอดทางนะระบม ไม่ไหวอะฮะมันโหดมากจริง ผ่านจากจุดที่ต้องทำถนนไปเมื่อกี้แล้วคราวนี้เราก็เข้าสู่เส้นทางเรียบกันพอเข้าทางเรียบ เท่านั้นนะฮะ กลุ่มพวกกลุ่มไหนนะไปกันแล้ว <laughs> ขึ้นไปแล้วผมตามแทบเกือบไม่ทันเนี่ย แต่ว่าทางมันก็เรียบอยู่เป็นบางช่วงนะฮะมันก็ไม่ได้เรียบกันซะตลอดหรอก หลักๆไฮไลท์ของอ่าทริปนี้เลยล่ะคือเส้นทางที่มันไม่เรียบนี่แหละ ดูฮะทางเรียบๆเรามีไม่ไปนะครับเนี่ย พวกเขาไปทางซ้ายกัน <laughs> ต้องย้อนกันกลับมา เข้าทางที่มันโอ้โหทุลักทุเลนิดนึง แต่นี่แหละผมว่ามันมันมันตรงนี้แหละ ดูที่สายเบรกรถผมนะฮะ ไม่รู้สายเบรกสายเกียร์ โอ้โหสั่นพะเยอะพะยาบเลย <laughs> โดยในคลิปนี้นะฮะผมจะตัด ค่อนข้างยาวนิดนึงปกติผมจะตัดอยู่ที่ประมาณห้านาทีแต่คลิปนี้ผมจะให้เวลากับคลิปนี้อยู่ประมาณที่สิบนาทีเพราะว่า มันเป็นไฮไลท์ของงานนะฮะถนนส่วนใหญ่ที่ทุกคนอยากจะเจอการร่ำร้องเรียกหากันมันจะอยู่ในช่วงนี้แหละครับ ตอนนี้เราก็จะเริ่มเลี้ยวซ้ายเข้าไปทาง ที่จะเป็นไฮไลท์นะฮะ เขาเรียกว่าแม่น้ำน้อยลูเบ ตอนนี้อ้าวข้างหน้าเกิดมี จอดรออะไรกันไม่ทราบ ให้ผมเดาน่าจะเป็นยางรั่วนะฮะ เพราะว่า โหถนนเมื่อกี้นี้แย่มาก แล้วก็จอดรอทั้งกลุ่มเลย ผมไม่รอ <laughs> ขาไม่แรงเหมือนเขาอะฮะ ไปคนเดียวดีกว่าไปออกนำไปก่อน แล้วเดี๋ยวเขาก็คงแซงเราไปเนาะ หลังจากข้ามสะพานนี้แหละครับ คือไฮไลท์เลยล่ะ เส้นทางตามปกตินะครับ เมื่อปีก่อนๆหรือปีไหนๆเนี่ย ปกติมันจะเป็นเส้นทางอย่างนี้แหละ มันก็จะเป็น พื้นถนนคอนกรีต แบบไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ เป็นคลื่นๆเล็กๆน้อยๆนะฮะ มีหลุมบ่อบ้างเล็กน้อย แต่ปีนี้สาหัสมากครับ เดี๋ยวลองดูคลิปตามไปเรื่อยๆฮะ เราจะเห็นว่ามันสาหัสขนาดไหน ช่วงนี้ผมก็ หลุดปั่นมาคนเดียวก่อน ทำเวลานิดนึง เดี๋ยวกลุ่มนำเขาแซงมา นะ แอบเจอนักปั่นท้องถิ่น ไปตามทางเรื่อยๆฮะ เลาะแม่น้ำน้อยไปด้านข้าง ณ จุดนี้รอบที่แล้วผมก็เกือบจะหลงเลยไป ก็เลยถ่ายไว้ให้ดูหน่อยว่า มันจะมีช่วงซอยเข้าวัดด้วยนะ นี่ฮะ เผลอๆเพลินๆขับเลยไปนะ เลยไปเลยยาวเลย นี่ต้องเลี้ยวซ้าย เอ้ย เลี้ยวขวาเข้าวัดมานะครับ เข้ามาในเขตวัดแล้วก็ เลี้ยวขวาเลียบเส้นแม่น้ำน้อยต่อเหมือนเดิมครับ นี่พุ่งไปดีดี อย่าพุ่งแรงนะ ตก แม่น้ำได้นะ มีเขาเป็นทรายโรยเอาไว้ด้วยนะ เบรกไม่อยู่เลย ช่วงนี้ถนนก็ยังเป็นปกติเดิมนะฮะ แม่น้ำน้อยลูเบก็คือยังพอมีความสั่น สะท้านบ้างเล็กน้อย แต่หลังจากเนี้ยมันเริ่มละ เริ่มมีถนนเริ่มเสีย ผมไม่แน่ใจว่ามันเสียเพราะอะไร นี่ฮะ ดูกันยาวๆ โอ้ย หลายคนบ่นกันอุบเลย ส่วนใหญ่พวกขาแรงนะฮะ พวกรถแพงๆกัน ล้อเขาเทพๆไง มาเจอถนนเงี้ย ล้อราคาครึ่งแสนมา ตกหลุมตกบ่อกัน โอ้โห <laughs> บ่นกันยับเลย ดีนะผมขาอ่อน ล้อไม่แพง ใส่เลยเต็มๆ ถึงขนาดนั้นผมก็ยังต้องหาช่องหลบให้ได้ฮะ พูดแล้วนึก จะเอาเสือภูเขามา ตรงนี้คงสนุกอะ คงลุยกันมันอะ มันก็จะมีส่วนที่เป็น หน้าปูนที่เสียแล้วนะครับ กับบางส่วนที่เขาเลาะหน้า หน้าปูนออกไปแล้ว ช่วงนี้ก็จะสั่นหน่อยแต่เขาเรียกอะไร ความแหลมของตัวถนนมันก็คงไม่คมเท่าไหร่ ขับขับไปก็จะเจอพวกรถ เนี่ยฮะ รถก่อสร้างรถแบ็คโฮนะฮะ หลบขึ้นหน่อยนิดนึง ช่วงนี้ผมปั่นคนเดียวยาวๆเลยแหละฮะ เพราะว่ากลุ่มขาแรงตามผมมาไม่ทันหรอก ไม่มีทางตามทันฮะ เจอเส้นอย่างนี้เข้าไป ทรายที่เขาลงไว้ ไว้รองพื้นถนนตรงนี้ก็ค่อนข้างหนานะฮะ ปั่นเร็วไป ก็ไม่ค่อยได้ ล้อจะสไลด์ซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่เนี่ย พี่ๆคนงานก็คอยเตือนอยู่นะว่า เอ้ยน้องอย่าปั่นเร็วอย่าปั่นเร็ว เดี๋ยวล้มนะอะไรเงี้ย บอกปั่นช้าดิพี่ล้ม ถ้าปั่นช้านะทรายมันดูดล้อใช่ไหมฮะ โอ้โห ขับยากอ่ะ เหมือน เหมือน ขับจักรยานบนชายหาดอะไรอย่างเงี้ย หลุดเส้นช่วงที่กำลังทำถนนมา ก็เจอช่วงถนนที่ยังไม่ได้ทำนะฮะ อันนี้ แหลกลานมาก แต่ผมว่ามีไม่บ่อยนะ คนที่จะได้มาปั่นกันในสนามเงี้ย ปกติพวกเราเห็นถนนเงี้ย เราไม่ปั่นกันไปอยู่แล้วล่ะ แต่เนี่ยเขาบังคับให้มาใช่ไหม ก็ต้องมาไง พอมาก็เลย อ๋อ อารมณ์มันเป็นอย่างนี้เองเหรอวะ ถนนแบบโหดร้ายอย่างเงี้ย แต่คนก็จบกันเยอะนะฮะ ต่อให้บ่นให้ดราม่าอะไรกันก็ แต่ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะแฮปปี้กันนะ รู้สึกแบบ เออ เหมือนชนะตัวเองฮะ ชนะสิ่งที่ยาก เนี่ย จนมาจุดเนี้ย ข้างหน้านี้น่าจะเป็นคอนกรีตไหม หรือเป็นโคลนผมไม่แน่ใจ รถไปต่อไม่ได้ ผมเลยต้องเอาจอด แล้วก็เอาขาไถ <laughs> ออกกระดึบกระดึบออกมา โห ช่วงนี้แย่มากเลย คือไอ้ตัวเหมือนตัวคอนกรีตเนี่ยมันเข้าไปติดในตัวคลีตรองเท้าด้วยไงฮะ มันก็เลยปั่นได้ขาข้างเดียว อีกข้างหนึ่งเนี่ยมัน มันปั่นไม่ได้ มันใช้ถีบได้อย่างเดียว พอมันมาทางเรียบๆหน่อยก็อ่ะ จอดรถดูความเสียหายกันหน่อยรถเกิดอะไรขึ้น แต่หลักๆคือ ผมมาล้าง เนี่ยฮะ เอาน้ำดื่มนี่แหละ ฉีดเอาไอ้ตัวโคลนหรือคอนกรีตออกจากไอ้ตัวคลีต แต่มันไม่ค่อยออกหรอกครับ แล้วยิ่งไปกระทืบกระทืบรองเท้าพังกันพอดี ฉีดเสร็จแล้วปุ๊บก็เอามากินต่อ อร่อยอูมามิ ต่อไปหลังจากช่วงถนนไม่เรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่ช่วงถนนเปล่าเปลี่ยวนะฮะ ช่วงนี้ถ้ามาตอนคืนนี่คงแบบ หลอนๆนะ ข้างวัดด้วย ต้นไม้เยอะๆ ครับ ต่อมาเรื่อยๆครับ ตอนนั้นก็หิวนะ เมื่อไหร่จะถึงจุด checkpoint ว่าอยู่ตรงไหนอะ <laughs> มาร่วมเกือบห้าสิบโลแล้วนะ ช่วงนี้ก็ อากาศกำลังร้อนพอดิบพอดีฮะ ไม่ร้อนมากจน จน ไม่ไหว แต่ก็ร้อนอยู่ดีแหละ อ่ะ มาถึงแล้ว จุด Secret Checkpoint นะครับ ที่นี่ก็จะมีของกินให้ตามฟอร์มฮะ ตามปกติเหมือนเดิม มีของกิน มีน้ำให้เติม